ครับผม
ผมว่าน่าจะแตก
ต้นฮักกกอกนะครับ
ไม่ต้องลงหรอก
ไม่ไม่แตกไม่แตก
ยาชีเลือก
มันมีพื้นที่ว่างขนาดนี้จะแตกยังไง
ไง
เขาจับฉลากถ้าป้าจับฉลากไม่อยู่ทำไงอะ
นี่อากาศร้อน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกคน
อยู่บอกว่าพี่พี่ที่มันจับลงเลยว่างานที่เหลือคือจะแบบเกี่ยงกันไงก็เลยจับสลากเพราะว่าเกี่ยงกันจับ
ใช่
ถ้ามา
ไอ้นั่นไก่ไงไก่
นี่ครับลุงพันธุ์เอาครับมาถูกครับมามา
พี่ที่เห็นทุเรียนป้าหรือยังสองต้น
ลองลองไหม
นะ
ลอง
เอา
ทุเรียนสองต้นเลยไหมจะได้กินแล้ว
เห็นแล้วทุเรียนที่ต้นหนึ่ง
ร้อยสิบ
แล้วก็นู้นต้นหนึ่งป้าทุเรียน
สองพันนะ
ไม่ยากคือมันไม่ได้ยากนะนั่น
จะเอ็มเตรียมยัง
คือยาวเลยนะ
เตรียมยัง
ไม่มีหมดนะ
เตรียมยัง
ถามหาแบต
ผมถอดเลย
ไม่ต้องไปชาร์จ
โอ้เตรียม
ยาว
ถอดเลยเหรอ
พี่ทียูจัดให้เต็มมากเลยนะเดี๋ยวพี่หวีผมหวีผมวิ่งในรถก่อนให้พี่ทีเดี๋ยวไม่สวย
โอ้ย
วิกไปไหนวิก
เขาจะได้จำ
อาดานนี้เดียวคุณใส่กางเกงใช้อะไรเท่าไหร่ กางเกงยี่สิบเก้าสามสิบครับพี่กางเกง
จะได้ถ่ายไปคลิปหนึ่งไม่ได้ลงมาประมาณสิบวันแล้ว
กางเกงนี่ยี่สิบเก้าสามสิบนะครับ
เธอสบายดีเอา
เสื้อนี่เบอร์ M นะพี่เด้อ
นะครับก็ลุ้นกันนะครับว่า
เพิ่งไปเลือกสลบมาเมื่อ
เอาลงดูเรื่องให้ลง
รองเท้านี่สามเก้าสี่สิบ
เบนบอกว่า
ดูไว้นะลุง
ไม่เอาสีน้ำเงิน
ส่วนกกนนี่
ใส่หัว
free size ครับผมกกนนี่ free size
ไม่เอา
ไม่เอาไว้
หยุด
ลุง
ออกแล้ว
ลุงของลุงป้าน่าจะเตรียมไว้ให้นะ
ไม่เอาไม่เอา FC ไม่เอา
ป้าอัดหรือยังอ่ะ
ฮะ
อัดหรือยังอ่ะ
อัดแล้วอัดไปเรื่อยๆไอ้ทดลองใหม่
โอ้ไปตัดเอาเลย
ไม่เอาพูดถึงเขาลงหมดแต่ยังไม่ลงประมาณนี้แหละเขาลงประมาณ
ไปแล้วไม่เอาแล้วสายสายก้นไปด้วย
นี่ครับเราจะเปิดตัวรายการลงอ่างครับผม
ตอนนี้น้ำมาได้ประมาณห้าเซนแล้วนะครับ น้ำใครจะลงก่อนเพื่อนพิธีใช่ไหม
เวลาลุงลงให้หน่อยนะ
ต้องต้องรอ
จับฉลาก
ต้องรอลำรออะไรเสร็จก่อนเนาะ
เตรียมจับ
จับฉลากครับ
แล้วก็จะเตรียม
แล้วเราปิดเราปิดไหน
มาป้าไปดูนี่ก่อน
กลุ่มไหนกลุ่มนี้ใช่ไหม
กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ยกี่โมงแล้วจะ
ไปอาบน้ำก่อน
แปดโมงสามสาม
แต่สาม
อะไรนะ
เห็นแกถือทูบไปแล้วนะเมื่อกี้
นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
อยู่กับใคร
นี่ครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ